ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปคลองมะเดื่อนะครับ ไปแคมปิ้งนะครับ ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอมิตรสหายใหม่ๆกันที่โน่นนะครับโอเคครับ
ครับ จากนั้นก็ออกเดินทางไปที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณ 100 กิโลครับ โดยประมาณนะ
ครับตอนนี้อยู่ทางแยกนะครับ มีให้เลี้ยวขวากับซ้าย <laughs> ดูแล้วมันน่าจะมีอะไรเยอะนะครับ ด้านฝั่งขวามือเห็นมีลูกศรชี้ไปเยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทางขวามือแล้วกันนะ โอเคครับ ไหนๆเราก็มาแล้วครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าหลงก็เดี๋ยวค่อยออกมา ที่ทางเข้ามาก็จะเป็นแบบเนินเป็นหินนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ที่จุดเล่นน้ำของคลองมะเดื่อนะครับ ก็ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยครับว่าเพื่อนของเราอยู่ตรงไหนแล้วครับ ตอนนี้สัญญาณยัง ไม่มีครับตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีสัญญาณเลยครับ แล้วก็เนี่ย คือมอไซค์ผมข้ามไม่ได้แน่นอนฮะ <laughs> ดูจากสภาพแล้วเนี่ย มันต้องมีรถข้ามเข้าไปนะ มอไซค์ผมไม่น่ารอดนะ เราก็เลยมาอยู่ตรงนี้ เราคิดว่าน้องเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ คิดว่านะ ลอง แต่เราทักไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีสัญญาณก็ คงจะ ทักกลับมานะฮะ นี่ครับ รถที่ข้ามไปก็ต้องสูงพอสมควรนะครับ นี่ ฮะ
ครับ แล้วก็เดินขึ้นมาอีกนิดนึงครับ จะมีสะพานไม้นะครับ ผมก็เดินข้ามไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตามหาคณะที่จะมาแคมปิ้งกับเราวันนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววเลยอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูฮะ จากการสอบถามชาวบ้านนะครับ ก็จะมีอีก2คลองนะครับ คือคลอง2กับคลอง3นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันครับ มาลุยกัน
เด็กเต็มเลย เดินหาดูครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลย โอ้ เปียกครับ เรียบร้อยกางเกงเราเปียกเรียบร้อย ครับ สรุปว่าเข้ามาข้างในสุดเลยนะครับตอนนี้ เนี่ยครับเป็นเขตอุทยานห้ามเข้าแล้วนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นข้างในสุดแล้ว ก็ยังไม่เจอวี่แววเลย สงสัยจะหาไม่เจอแล้วครับ เดินกลับครับ โอเคครับวันนี้ก็มาถึงรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับ เดินทางกลับแล้วครับ น่าจะมีสัญญาณข้างนอกนะครับ
ครับ จากนั้นก็เดินออกมานะครับ ก็เจอคณะน้องเขาพอดีเลยครับ ก็เลยชวนกันมาจ่ายตลาดนะครับ เพื่อเอาไปทำอาหารกินตอนเย็นนะครับ ตลาดก็จะอยู่แถวๆสี่แยกไฟแดงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ลองมาแวะดูครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์เรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็มาเป็นมือปิ้งนะครับ อร่อยมากเลยครับหม่าล่าที่ปิ้งนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภายในงานตอนกลางคืนนะครับ
โอ้ยนี่ว่าคะเหรอครับ
เนี่ยครับบรรยากาศในงาน สนุกสนานมากครับ เดี๋ยวสักพักก็จะไปนอนแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ ครับเนี่ยครับ ตอนเช้าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาข้าว หาอะไรกินก่อนที่จะออกเดินทางกลับกันนะครับ
มันเหมือนมีคน
ไม่แล้วพี่ไม่ใส่น้ำมันอ่ะ
เดี๋ยว
พร้าวเลยนี่มะพร้าวกับเหล้านี่ลำยอง
ผมไม่ค่อยเน้นกินนะครับ เอาไปถ่ายรูปให้ครบทุกคนนะกระทะเดียวอ่ะ
มีการทอดขนมจีนขนมปัง
ฉันนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า ไม่ต้องมีอะไร
ได้
ใช่นะวันนี้นะครับ เราก็จะมาสาธิต ก็คือตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าเชฟแล้วไม่ได้ทำแล้วฮะก็จะให้ลูกน้องทำหันไปโดนลูกน้องหน่อย
ไปดูลูกน้อง
นี่นะครับ ลูกน้องให้ลูกน้องทำ
ลูกน้องเบอร์หนึ่งและเบอร์สอง
เบอร์หนึ่งอันนี้มือซ้าย อันนี้ไม่มีมือ อันนี้มือขวานะครับผม
มือขวา
ขวาเป็นคนเหนือเนาะ
อ่า
ต้องแบบมีจริตของภาคเหนือนิดนึง
ผมเป็นลูกน้องมา 15 ปีแล้วครับ งานเดียวที่ผมทำได้ก็คือตีไข่
นี่นะครับ รู้ไหมว่าเอาเห็ดมาจากไหน มองไปทางด้านนู้นเลยครับผม ตอนตี 2ให้ฝั่งนู้นไปเก็บมาโน่นนะ
อ๋อ
เขาเหนื่อยมากเลยนะครับผมแผนกเก็บเห็ดนะครับดูเห็ดออริจิเราเอามาจากป่าแบบธรรมชาติมาก
แผนกเก็บเห็ด
แล้วก็ข้าวรู้ไหมกว่าจะได้มานี่คือแบบว่า เราไปตรงนู้นจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เกี่ยวเหรอ ฟาร์ม
ฟาร์มข้าวเหรอไม่ใช่ฟาร์มนี่ทุ่งข้าว
ไร่
ใช่แล้วก็ให้ พี่สองคนเขาไปแล้วเมื่อกี้เพราะเขาบอกว่าเอ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เราไปพัก
ใช่ให้เขาไปพักก่อน แล้วก็ไข่เนี้ยมันจะมีไก่ป่าอยู่แถวเนี้ย ใช่ เราก็เลยคิดว่า
รบกวนลบตาซีพีออกให้ด้วยนะครับ มันจะเป็นไก่ป่าอ๋อไก่ป่าซีพี
ไม่ได้ไม่ได้
ไก่ป่าไก่ป่า อ้าวก็มีหลายเลเวลไก่ป่ากระตากกระตากไง
อุ้ยเหมือนน่ะ
มีไก่เดินผ่านมาด้วยอ่ะ
ไม่ปกติจะได้ยินแบบ
ก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับผมก็ไปไล่จับมาบางทีถ้าเห็นเป็นเนื้อแบบนี้นี่ไม่ใช่เนื้อหมูนะ
โอ้ยลักษณะเหมือนเนื้อหมูมากเลย
ไม่เนื้อกู <laughs> หั่นเอา หั่นให้ทุกคนกิน พอดีว่าหัวหน้าเชฟไม่ค่อยได้ทำอะครับ
ก็ครัวจำไม่ได้เลย
จะสั่ง
อ๋อ
จะสั่ง
คำสั่งอย่างเดียว
ใช่
ปกติถนัดสั่งอย่างเดียว
ถนัดสั่ง
ตรงนั้นสุกตรงนี้ไม่สุก
วันนี้ลูกมือลาหยุด
เดี๋ยวต้องขอชิมก่อนนะครับว่ามัน
กินตรงที่ไม่สุกก่อนก็ได้
เด็ด <laughs>
ชิมเลย
เกรงใจครับ
เราจะให้ดู reaction ครับ
อันนี้คือ
Reaction
ลองดูนะเห็นไหมว่าการที่เรามาอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเราจะได้อะไรที่มันแบบว่าธรรมชาติอันนี้อย่างเช่นว่าเห็ดอย่างเงี้ยหรือเนื้ออย่างเงี้ยอ่ะลองดูว่าดูจะกินให้ดูนะครับอ่ะ
เฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ อ่ะกินอันนี้เนี่ยอันนี้อย่างเงี้ยได้อ่ะดูนะครับ อุ้ย
ไม่ได้แล้วหรือว่าไม่ได้อด
โอ๊ยไม่เดี๋ยวอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยไฟเขาดับ พี่ไฟเขาดับ
อีกแล้ว
ไม่ได้กินแล้วแหละ พี่ไฟเขาดับมือไม้
เดี๋ยวเปลี่ยนแก๊สอีกกระป๋อง
มือไม้อ่อนเอาใหม่เอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะ
อ่อนนะ
หมดอีกแล้ว
อืม
ต้องเอากระป๋องใหม่มา
มันมีความนุ่มไหม
มันมีความนุ่มมันมีความเวลาเคี้ยวกรึบนึงเนี่ย
อืม
มันจุยซี่
มันจุยซี่แล้วก็มีแบบความหนึบ
มี texture
ความยืดของแบบเห็ดอ่ะ
ความยืดความยืด
มีความหยาบนิดนึงแล้วก็มองกลิ่นของธรรมชาติมันไหลออกมาเลยอ่ะ
โอ้
มันก็แบบ
อืม
เชียบ อะไรมา
เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับกรุงเทพกันครับ นะฮะ แต่ระหว่างทางก็อาจจะไปแวะบ้าง นิดหน่อยฮะ เพราะตอนนี้ก็เวลาก็ ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ
See you.
<laughs>
แต่วันนี้ก็ยิ้มหวานดีนะเนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่ บ๊ายบาย งานเลี้ยงต้องเลิกลาแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับทุกคน
ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ก็ตรงนี้เป็นคลองมะเดื่อนะครับ ใครที่แวะมานครนายกก็แวะมาเล่นน้ำเย็นๆได้ที่นี่นะครับผม บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ